สนับสนุนโดย iMobile เพราะเราเข้าใจ บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ถามว่าผมเกเรไหมเกเรไม่ดีไหมไม่ดีมาก่อน แต่ผมเชื่อว่าทุกอย่างเราเมื่อเจออะไรเราเปลี่ยนความคิดได้ ที่กรีดผับหิ้วกระเป๋ามาใบเดียว แล้วก็ไม่รู้จักใคร
อืม
มานอนอยู่ห้องเก็บของที่กรีดผับอ่ะด้วยเตียงผ้าใบชายหาดอ่ะเห็นไหม
อ่า
ไอ้ไอ้ผ้าใบนั่นอ่ะ นอนร้องไห้อ่ะว่ารู้สึกทำไมโอ๊ย ลำบากว่ะที่ห้องก็ไม่มีตังค์ก็ไม่มี จนแบบเก็บตังค์ได้จากทริปนี่ก็เริ่มไปเช่าห้องเช่าห้องได้ก็เริ่มมีคนมาติดต่อไปเดินแบบหลังจากนั้นก็ไปเป็นตัวประกอบกองร้อยห้าศูนย์หนึ่งริมแดงภาคสองทำอยู่ได้เรื่องหนึ่งแล้วกลับมากรีดใหม่พอกลับมากรีดใหม่ก็กลับไปเป็นตัวประกอบอีกทีหนึ่งในไม้ทีผู้กันก็บอกอาก้อนว่าแบบ ผมรู้สึกว่าถ้าผมกลับไปเสิร์ฟเหล้าต่ออย่างนี้ผมอนาคตผมไม่รู้จะเป็นยังไงอยากทำเบื้องหลังอะ อาก็ค่อยเห็นว่าเวลาตอนเราไปอยู่กองถ่ายเนี่ยเวลาเขายกไฟเราก็ไปยกด้วยเขายก
อืม
dolly เราก็ไปยกด้วยเขาทำข้าวเราก็ตื่นมาทำข้าวเขาด้วยคือทำทุกอย่าง
ครับ
อาบอกเอองั้นเดี๋ยวไปฝากให้กับพี่ติ่งก็ไปฝากก็ยังไม่ได้รู้อะไรหรอกวันแรกจำได้เลยเขาพาไป search เทปอ้าวตั้งนะดูดูดูเวลาตรงนี้นะ
ดูเวลาเอาเลขให้ตรงเงี้ยฮะ
อ่า search มาตรงนี้นะอ้าวก็นั่ง search search ให้ก็วันแรกในการทำงานก็เป็นผู้ช่วยไปห้าเรื่องอยู่กับพี่ติ่งเรื่องที่หกพี่ติ่งป่วยเรื่องวิวาไฟเราเป็นผู้ช่วยคนเดียวพี่ออสถามว่ากำกับได้ไหมผมก็หันไปถามพี่ว่าพี่ว่ากำกับได้ไหมล่ะพี่ว่าบอกกำกับได้อ่ากำกับได้ก็ไปกำกับ
ครับ
วันแรกตื่นเต้นมากกำกับพี่แดงภรรยาพี่ออฟ
แล้วเป็นไง
โอ้ยเอาไงดีวะ
รุ่นใหญ่มากเลยอ่ะ
รุ่นใหญ่มากแล้วตอนนั้นพี่แดงกำลังดังอ่ะ เจ้ากำวันแรกฉากแรกพี่แดงดิ้นโป๊ะหัวดันไปโขกขอบเตียงโอ้ย ตายแล้วตายตายตายทำไงเนี่ย เฮ้ยเป็นเพราะเราหรือเปล่าวะแล้วก็พี่ออฟเข้ามาทุกคนก็อำแบบว่าโอ้ยพี่นกมาเตะแน่เลย
เออ
เอาแล้วไงเอา เขาก็หยอกอะไรเงี้ยเรื่องนี้ก็ครึ่งเรื่องหลังก็พี่ติงอ่ะ
ครับ
ป่วยจนจบเรื่องเราก็ได้ทำไปจนจบเรื่อง
ถ้าว่าพี่ทำไปครึ่งเรื่องหลังใช่ไหมฮะ
อ่าครึ่งเรื่องหลังเรื่องที่สองก็เป็นสวรรค์บ้านทุ่งกำลังจะเปิดกล้องอาทิตย์แรกพี่ติ่งตายอ้าว ผมก็ต้องมาตกเป็นผู้กำกับอีกครั้งเจ้าของละครก็บอกว่าเฮ้ย
ทำกำกับได้เปล่า
มันไม่ได้
อืม
นกจะรับมือกับ
ไหวไหม
ไหวไหม ก็เอาพี่คนหนึ่งมากำกับคู่
อืม
พอกำกับคู่ปั๊บเนี่ยไอเดียมันไม่ตรงกัน
ครับ
ระหว่างผู้กำกับหนุ่มกับผู้กำกับเป็นผู้ใหญ่เถียงกันทุกวันอะ
อืมอืม
ทะเลาะกันจนแบบว่าเอาตกลงจะเอาไงใครเป็นคนตัดสินใจ ทำจนจบเรื่องอะครับจบเรื่องสวรรค์บนทุ่งก็ผ่านพ้นไปด้วยดีแต่ว่าพี่ผู้กำกับอีกคนเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าไฟแรงขนาดนี้ไปอยู่ Exact นู่น Exact เป็นคนรุ่นใหม่เราบอกอ๋อเหรอ Exact Exact คืออะไรวะ
อืม
เขาไปหาดูว่า Exact คืออะไรไม่รู้
<laughs> ยังไม่ยังไม่รู้จัก Exact ด้วยเหรอฮะ
ไม่รู้ Exact ไม่รู้จัก Exact ก็เอาเอาเอาไป Exact เว้ยแบกคำว่าผู้กำกับไปสมัคร ไปถึงเจอคุณนิพนธ์ผิวเนนถามผมว่า pre-pro production post อะไรสำคัญสุดจำอยู่ติดใจเลย pre-pro แปลว่าอะไรวะโพสแปลว่าอะไรวะผมไม่เคยได้ยินเลย
pre กับโพสอย่างงี้ไหม
เออ
แล้วพี่ตอบไปว่ายังไงอ่ะ
production ครับพี่ผิดครับน้องคือถ้าคุณไม่เตรียมงานไม่ดีการถ่ายทำมันก็ลำบากถ่ายทำลำบากการตัดต่อก็ลำบากนั่นแปลว่า pre-pro สำคัญสุดคำพี่ป้อนกล้องอยู่ในหัวพี่ให้น้องเป็นผู้กำกับไม่ได้หรอกอันเป็นผู้ช่วยสองไหม มันเหมือนเริ่มต้นใหม่ผู้ช่วยสองผมรู้สึกความเริ่มต้นใหม่ผมก็แบบ เออว่ะงั้นแปลว่าเราเป็นผู้กำกับจอมปลอมอ่ะอ้าว เราเป็นผู้กำกับงูปลาปลาเนี่ยเอาครับพี่รับปากเอาปั๊บกลับไปบริษัทไปบอกพี่ผมขอออกแล้วแล้วตั้งตัวเองว่าจะต้องรู้ให้ได้ว่ามันคืออะไร
และตอนนี้เรามาติดตามเรื่องราวของคนที่ทำดีเพื่อสังคมในช่วง iSocial ครับ
ช่วง iSocial
ผมชอบงานอะไรที่มันแบบท้าทาย แล้วก็เป็นงานช่วยเหลือด้วย งานด้านดับเพลิงนี่มันเป็นงานที่ท้าทายครับ มันก็เข้าประเด็นที่ผมต้องการที่จะเข้าเข้ามาในงานอย่างนี้ จุดเริ่มต้นที่ออกมาทำงานอาสานะครับ ตอนแรกคิดแค่ว่าหาอะไรทำเป็นเวลากลับบ้านมาไม่มีอะไรทำ เห็นพวกพี่เขาทำออกเหตุตีเคสกัน ผมก็เห็นเฮ้ยน่าสนใจ ก็เลยเดินเข้าไปหาหัวหน้าจุดเป็นประธานหน่วยนะครับก็บอกว่าพี่ผมต้องการที่จะเข้าหน่วยพี่ต้องการช่วยเหลือ คำถามแรกเลยที่ผมโดนก็คือไหวเหรอ หนักนะ ผมบอกว่า ก็น่าลองดีครับพี่ ไม่ลองไม่รู้ พอได้ทำไปเรื่อยๆมันก็จะมีจุดคิดว่าเฮ้ยในการที่เราช่วยเขาก็มีประโยชน์กับเขาเราต้องการที่จะเข้าไปช่วยเขาจริงๆก็รู้สึกภูมิใจครับเวลาที่เข้าไปช่วยคนอย่างเงี้ยแล้วเขาปลอดภัยทรัพย์สินเขาไม่เสียหายเราก็โอเคครับดีใจกับเขาด้วย การทำงานจิตอาสาเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องเวลาไหนคือได้ทุกเวลาครับสังคมต้องการเยอะครับเพราะบางทีเนี่ยการทำงานของเจ้าหน้าที่บางส่วนเนี่ยไม่เพียงพอ พวกอาสาสมัครต่างๆก็ต้องไปช่วยเหลือกันก็ขอฝากถ้ามีใจรักอยากจะช่วยก็ออกมาทำงานเลยครับจุดเริ่มต้นไม่มีคำว่าสายไปครับผม
ถ่ายละครอยู่แล้วก็ผีเข้านักแสดงแล้วผมเฮ้ยมีจริงเหรอวะเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดน่ากลัวมาก